ความลับเศรษฐีที่ไม่เคยมีใครบอกคุณ ข้อที่หนึ่งเศรษฐีจะลงมือทำทันทีเมื่อเขาได้ตัดสินใจแล้ว เพราะเศรษฐีรู้ว่าแค่หนึ่งนาทีที่เขาลังเลหรือว่าสงสัยมันทำให้เขาขาดวินัยไปทั้งชีวิต ข้อที่สองเศรษฐีจะไม่อวดเงินใคร เศรษฐีจะรู้ว่าตัวเองมีเงินเท่าไหร่ เศรษฐีจะรู้ว่าควรจะให้เงินมันโตได้อย่างไร เศรษฐีจะรักษาเงินของเขาไว้ และทำให้เงินใหม่ของเขาได้งอกเงย ข้อที่สามของความลับเศรษฐีนั่นคือการหารายได้ที่ต้องเข้ามาตลอดเวลาทั้งเวลาหลับเวลาตื่นเงินเข้ามาทุกวินาที ถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐีคนจงหางานที่สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้คุณแม้ขณะที่คุณหลับ ข้อที่สี่อย่าอวดรวย เพราะคุณรู้ไหมคู่แข่งของคุณที่เขาเฝ้าซุ่มดูคุณอยู่ เขาจะรู้ว่าคุณกำลังไปในทิศทางใด ดังนั้นวันนี้เงียบๆเข้าไว้อย่าอวดใครในเรื่องของการเติบโตของคุณ จงสร้างทางความสำเร็จของคุณแบบเงียบๆทำมันอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแบบง่ายๆ ไม่ต้องอวดใคร ข้อที่ห้าที่ความลับเศรษฐีไม่เคยบอกเรา นั่นก็คือการที่คุณเลือกคบเพื่อนของคุณ เพื่อนหรือว่าสิ่งแวดล้อมข้างกายคุณจะเป็นคนตัวตัดสินใจว่าคุณจะมีชีวิตอย่างไรต่อไปและแน่นอนล่ะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณก็อยู่กับคนที่เขามีอุดมการณ์คล้ายๆคุณ นั่นก็คือรักการพัฒนารักการเติบโตรักการเรียนรู้ แต่ถ้าวันนี้คุณบอกว่าไม่เป็นไรเช้าค่ำเย็นค่ำก็พอ มีกินมีใช้ไปวันๆก็พอ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกใจ แต่สำหรับมหาเศรษฐีแล้ว เขาจะรู้ว่า เพื่อนที่เขาคบหนังสือที่เขาอ่านนั่นแหละจะนำพาเขาไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการได้ วันนี้คุณรู้ความลับของเศรษฐีแล้วนะ ก็อย่าลืมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการลงมือทำทันที หารายได้แบบงอกเงย รวมถึงการที่ไม่อวดรวย ไม่อวดเงินใคร และที่สำคัญคบเพื่อนที่มีอุดมการณ์เช่นเดียวกัน ด้วยรัก บอสออนมันนี่โค้ช